สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาต่อ EP 5 นะคะของหนังสือหนังยางล้างใจ Day ที่ 10 นะคะ กายเป็นนายใจเป็นบ่าวเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องทำร่างกายให้มีสุขภาพดีไม่เช่นนั้นเราก็จะไม่สามารถทำให้จิตแข็งแรงและใสบริสุทธิ์ได้ พระพุทธเจ้าพระบรมศาสดาของศาสนาพุทธ มาถึงครึ่งทางแล้วครับสำหรับภารกิจเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นใน 21 วันด้วยหนังยางเส้นเดียวเปลี่ยนกันไปได้แค่ไหนแล้วครับ บางคนอาจจะคิดในใจไหนบอกหนังยางเส้นเดียวไงเห็นต้องเขียนลงสมุดด้วยเห็นต้องมีรูปด้วย ครับแต่ผมยังยืนยันอยู่ดีว่าหนังยางเส้นเดียวจริงๆก็ผมไม่เห็นว่าเราจะใส่หนังยางสองเส้นซะหน่อยนี่ครับ <laughs> เอาล่ะเข้าเรื่องดีกว่าทวนกันอีกทีนะครับวิธีที่ถือว่าเป็นทับหน้าของเราคือดีดหนังยางเมื่อคิดลบแล้วแทนที่ความลบด้วยภาพดีๆที่เราเตรียมไว้แล้ว วิธีที่ถือว่าเป็นทับหลังเสริมให้แข็งแกร่งคือเขียนขอบคุณเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นกับเราทุกวัน ไม่ว่าวันนั้นจะมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นแค่ไหนก็ตามมันต้องมีเรื่องดีๆสักเรื่องสินะ ส่วนวิธีอื่นๆถือเป็นพลทหารที่จะช่วยมาเสริมเช่นมีความสุขที่นี่เดี๋ยวนี้ เลือกวิธีตอบรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นพูดดีๆกับตัวเรายอมรับคำชม 3 วิธีนี้แข็งแรงมากพอที่จะทำให้คุณเปลี่ยนจากจุดที่คุณอยู่ไปสู่จุดที่คุณต้องการได้ทุกเรื่อง ทุกเรื่องจริงๆการเงินการงานสุขภาพความสัมพันธ์ความสงบทางใจ และใครยิ่งทำต่อเนื่องมากกว่า 21 วันก็จะยิ่งเปลี่ยนแปลงไปแบบสุดๆสำหรับวันที่ 10 ผมมีเทคนิคสนุกๆมานำเสนอ ผมว่าสนุกที่สุดในทุกเทคนิคที่ผมเคยแนะนำให้คุณรู้ มันง่ายจนคนมองข้ามโดยเฉพาะคนยุคนี้ไม่ว่าจะเพราะไม่มีเวลาขี้เกียจไม่สะดวกหรืออะไรก็ตามใจเป็นกายนายเป็นบ่าวหลายคนอาจเคยได้ยินคำนี้ หมายความว่าคนที่มีจิตใจป่วยๆอยู่ก็มีโอกาสสูงที่จะทำให้ร่างกายไม่สบายตามไปด้วย คล้ายๆเหมือนจะบอกว่าจิตใจจะกำหนดร่างกายแต่ใครจะรู้ครับว่าร่างกายก็กำหนดจิตใจ จิตใจเศร้าๆไม่สามารถอยู่ในร่างกายที่กำลังตื่นเต้นได้หรอกครับ เคยเห็นนักกีฬาเอ็กซ์ตรีมที่กำลังเล่นกีฬาอยู่แล้วเศร้าไหมครับ เคยเห็นน้องเมรัชนกร้องไห้ไปหวดลูกขนไก่ไปด้วยไหมครับ คุณคิดว่าถ้าคนที่เต้นเพลงแน่นอกไปด้วยต่อด้วยเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรเขาจะเศร้าออกไหมครับ นึกออกไหมครับในสิ่งที่ผมกำลังจะบอก เคล็ดลับมันก็คือ กายเป็นนาย ใจเป็นบ่าว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะให้ลองทำวันนี้ และทุกวันต่อจากนี้ก็คือ ออกกำลังกายครับ ปกติออกกำลังกายกันบ้างไหมครับ ถ้าออกอยู่แล้วก็ทำต่อไป มาถูกทางแล้ว ถ้าไม่เคยออกกำลังกายเลย วันๆเอาแต่นั่งอยู่หน้าจอ นั่งอยู่กับโต๊ะ จิตใจมันก็ห่อเหี่ยวตามครับ สารภาพว่าผมเองก็ไม่ค่อยชอบออกกำลังกาย แต่พอรู้ความลับข้อนี้ ประกอบกับอยากลดน้ำหนัก และอยากดูแลสุขภาพ ผมก็เริ่มตั้งใจออกกำลังกาย เพราะรู้สึกว่ามันได้ประโยชน์หลายต่อ และวิธีง่ายๆที่ทำให้การออกกำลังกายสำหรับผมสนุกขึ้นก็คือ ผมซื้อเครื่องออกกำลังกายมาไว้ที่บ้าน วิ่งไปด้วย ดูหนังไปด้วย มัน work มาก เวลาที่เหงื่อออกเราจะรู้สึกสดชื่น ตื่นตัว พลังจะมา นี่แหละครับ คือสิ่งที่คนยุคนี้พลาดไป เพราะเราสบายกันเกิน เพราะเราตื่นเช้ามาก็ไม่ต้องออกล่าหาอาหาร แค่เดินไปปากซอยก็ซื้อข้าวกินได้แล้ว งานส่วนใหญ่ก็มักจะนั่งอยู่กับที่ คนยุคนี้จิตใจห่อเหี่ยวง่ายโดยไม่รู้ตัว ลองดูครับ แค่ขยับก็เท่ากับออกกำลังกาย ใจ แถมนอกจากจะลดพุงแล้ว ยังลดเศร้าเข้าพรรษาด้วย หรือจะออกพรรษาก็ได้ ความลับหรือเทคนิคข้อนี้ยังเอาไปปรับใช้กับสถานการณ์อื่นๆอีกด้วย อาทิ ถ้ารู้สึกเศร้า หดหู่ หงอยๆ ให้เปิดเพลงมันๆแล้วเต้น เต้นมันทั้งๆที่เศร้า หดหู่ หงอยๆ นั่นแหละ แล้วจิตเศร้าจะย้ายออกไปจากเราเอง ผมว่าเด็กเล็กๆรู้เคล็ดลับข้อนี้ดี พวกเขาถึงไม่เคยเศร้า เขาวิ่ง เขาก็โดดโลดเต้น โดยไม่แคร์สายตาใคร เจอเพลงมันๆก็เต้นมันกลางห้างซะงั้น แต่ผู้ใหญ่อย่างเราไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้ เดี๋ยวคนจะหาว่าบ้า เอาเป็นว่าอยู่ที่บ้านแล้วถ้ารู้สึกหดหู่ เปิดเพลงเต้นก็พอครับ นอกจากนี้รวมไปถึงท่าทางการเดิน การยืน ถ้าเราทำให้การเดินของเรากระฉับกระเฉง ถ้าเราทำให้การยืนของเราสง่าผ่าเผย เดินมั่นใจอย่างคนสำเร็จ จิตมันจะกระฉับกระเฉงไปด้วย จิตมันจะสง่าและมั่นใจไปด้วย แล้วเรื่องดีๆก็จะเข้ามาหาเราเอง เพราะจิตดีๆของเราดึงดูดเข้ามา สรุปว่าความรู้ที่เราได้ในวันนี้ก็คือ เราสามารถควบคุมสภาพจิตใจด้วยการทำกับทางได้ นั่นคือทำให้ร่างกายเราเคลื่อนที่สั่นไหว ขยับเขยื้อน แล้วมันจะส่งผลถึงจิตใจเราให้สดชื่นขึ้นตามไปด้วย ต้องลองดูครับ แล้วจะรู้ว่าวิธีนี้สุดยอดจริงๆ ไม่อย่างนั้น MK สุกี้คงไม่ให้พนักงานเต้นหรอกครับ อันนี้ก็จริงนะคะ เอ็มก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะ เวลารู้สึกแบบ มันหงอยๆอ่ะ บางทีมันรู้สึกแบบอารมณ์ไม่ค่อยแบบ smooth ยังไงไม่รู้นะ เราเปิดเพลงเต้นเลยจ้า มันจะทำให้เรารู้สึกแบบเหมือนแบบ มันคลายเศร้าแล้วมันก็แบบว่าดูมีแบบพลังกระฉับกระเฉงขึ้นจริงๆนะ ทุกคนลองไปทำดูเนาะ อ่ะ มาต่อ Day 11 กันดีกว่าจ้ะ พี่เป้า ฉันไม่ใช่คนที่หลงไหลในเป้าหมาย แต่ฉันหลงไหลในกระบวนการที่จะไปถึงซึ่งเป้าหมายนั้น เลดี้กาก้า นักร้องชื่อดัง จุดประสงค์ที่เราใส่หนังยางมาตลอด 21 วันนี้ ก็เพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดี และผมบอกได้เลยว่า ไม่มีอะไรจะเปลี่ยนแปลงมนุษย์ได้ดีกว่าวันที่เรามีเป้าหมาย ใช่ครับ เป้าหมายจะเปลี่ยนคนคนหนึ่งที่เฉยชา เฉยเฉย เรื่อยๆ ให้กลายเป็นคนที่มีความกระตือรือร้น รู้สึกมีพลังขึ้นมา แม้กระทั่งท่าเดิน ยืน นั่ง นอน ก็ยังเปลี่ยนไป งั้นเรามาตั้งเป้าหมายกันครับ แต่เป้าหมายนั้นก็มีปัญหาอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่างด้วยซ้ำ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเคยตั้งเป้าหมาย แต่ส่วนใหญ่ตั้งมันไว้ในใจ และส่วนใหญ่ก็ลืม เมื่อเวลาผ่านไป ผมจะพูดอยู่เสมอทุกครั้งที่มีโอกาสว่า เป้าหมายที่ไม่ได้เขียนไว้ มีค่าเท่ากับฝันกลางวัน มันก็แค่อาการฝันเฟื่องของคนที่อยากได้อะไรบางอย่างเพียงชั่วครู่ชั่วคราว ออกแนวได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร สุดท้ายก็เลยออกมาในทางไม่ได้นั่นแหละครับ มีการวิจัยด้วยซ้ำว่าหลังจากที่ลองติดตามชีวิตของเด็กกลุ่มหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของกลุ่มนี้ตั้งเป้าหมายไว้โดยการเขียน กับอีกครึ่งหนึ่งตั้งเป้าหมายไว้ แต่ไม่ได้เขียน หลังจาก 10-20 ปีผ่านไป เด็กกลุ่มนี้โตเป็นผู้ใหญ่ แยกย้ายกันไปคนละทาง เมื่อนักวิจัยกลับไปติดตามผลก็คือ เด็กกลุ่มที่เขียนเป้าหมายลงไป ล้วนประสบความสำเร็จตามเป้าหมายมากกว่าเด็กกลุ่มที่ไม่ได้เขียน ผมยืนยันเรื่องนี้ด้วยตัวเอง เพราะการเขียนมันมีพลังมากกว่าที่คุณคิด ผมคิดแล้วเขียนเป้าหมายทุกครั้งที่อยากได้อะไรใหม่ๆในชีวิต และผมก็ได้ตามเป้าหมายแทบทุกครั้งทุกอย่าง จริงๆอยากจะใช้คำว่าทุกครั้งด้วยซ้ำ เพราะผมแทบจำไม่ได้เลยว่าผมเขียนแล้วไม่ได้อะไรบ้าง ผมสนใจแต่สิ่งที่ผมอยากได้ และได้มันมาเท่านั้น ยังจำเรื่องการโฟกัสสีแดงสีเขียวได้ใช่ไหมครับ ตรงจุดนี้ผมอยากอธิบายเพิ่ม เพราะมีคนถามผมเยอะมากว่า พี่เขียนเป้าหมายลงไปแล้วได้ทุกครั้งเลยเหรอ ผมจะตอบว่า ครับ ทั้งที่จริงๆ ถ้ามาไล่เบี้ยกัน ผมก็ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกอย่างหรอกครับ แต่ผมไม่ได้จำในสิ่งที่ผมเขียนแล้วไม่ได้ ผมจำเฉพาะสิ่งที่ผมเขียนแล้วได้ วิธีนี้ไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่คือการเปลี่ยนโฟกัส สิ่งนี้จะทำให้เราเกิดความเชื่อ เกิดความศรัทธาว่าการเขียนเป้าหมายลงไปแล้วมันได้ผลจริง และพอเกิดความเชื่อมั่น เราก็ตั้งใจดำเนินชีวิตไปตามเป้าหมาย แล้วมันก็จะมีแนวโน้มว่าอะไรอะไรก็จะเปิดทางให้เราหมด อะไรอะไรก็จะดูเป็นใจไปหมด โอกาสสำเร็จตามเป้าหมายก็จะมากขึ้น พอสำเร็จตามเป้า เราก็จะยิ่งเชื่อไปใหญ่ว่า วิธีนี้มัน work แล้วเราก็ยิ่งเขียนเป้าหมายด้วยความเชื่อมั่นเข้าไปอีก นั่นแหละครับ คือกระบวนการเขียนเป้าหมายที่ทำให้ผมดึงดูดความสำเร็จเข้ามาหาตัวเอง หลังๆผมยิ่งทึ่งขึ้นเรื่อยๆ เพราะแค่คิดว่าอยากได้อะไร ยังไม่ทันจะเขียน มันก็กลายเป็นจริงขึ้นมาทันที ผมอยากเลิกทำนิตยสารแล้ว เพราะมันเหนื่อยมาก แต่ก็ไม่รู้จะบอกคนที่จ้างผมว่ายังไงดี ไม่นาน คนที่จ้างผมก็โทรมาบอกเองว่า คงต้องหยุดทำนิตยสารเพราะขาดทุน ผมอยากทำงานที่คนเก่งๆระดับประเทศ ไม่นาน คนเก่งๆแถวหน้าของประเทศหลายท่าน ก็ชวนผมร่วมโครงการมากมาย ผมอยากพัฒนาตัวเอง และคนอื่นด้วยการเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ ไม่นานก็มีคนติดต่อเข้ามา ให้ผมไปพูดที่นั่นที่นี่คิวยาวเป็นเดือน เอาล่ะ สาธยายมาซะนาน กว่าจะเขียนเป้าหมายลงไปบนกระดาษมันดีอย่างไร ทีนี้ผมจะแชร์ให้ฟังครับ ว่าเขียนเป้าหมายยังไง ถึงชัดเจนและสนุก ตื่นเต้นด้วย ว้าว เอาแบบเป็นขั้นเป็นตอนเลยก็แล้วกันครับ เริ่มจากหากระดาษ A4 มาทั้งหมด 14 แผ่น กระดาษแผ่นแรก เขียนหัวกระดาษว่า 30 อย่างที่ฉันอยากได้ อยากไป อยากเป็น อยากเห็น อยากแบ่งปันในอีก 10 ปีข้างหน้ามีดังต่อไปนี้ ไม่ต้องรีบเขียนครับ คุณอาจจะต้องใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมง หรือย้อนกลับมาเขียนเพิ่มทั้งวัน เขียนมันลงไปให้เต็มที่ครับ ยังไม่ต้องคำนึงถึงความเป็นไปได้ ว่าจะทำได้จริงไหม ฝันใหญ่ไปหรือเปล่า ที่สำคัญยังไม่ต้องลงรายละเอียดครับ เขียนสั้นๆก็พอว่า อยากได้อะไร เช่น ถ้าอยากได้บ้านที่มีสระว่ายน้ำ ก็เขียนเท่านั้นพอ ยังไม่ต้องลงรายละเอียดไปกว่านั้น เริ่มเลยนะครับ เอาล่ะ สมมติว่าคุณเขียนครบทั้ง 30 เป้าหมายแล้ว ทีนี้เรามาลองแบ่งกลุ่มกันดูครับ สมมติว่าเรามี 3 ตะกร้าคือ S M L S คือ Short Term Goal หรือเป้าหมายระยะสั้น เป็นเป้าหมายที่ควรจะต้องเป็นจริงภายใน 1 ปี M คือ Medium Term Goal หรือเป้าหมายระยะกลาง เป็นเป้าหมายที่ควรจะต้องเป็นจริงภายใน 3-5 ปี L คือ Long Term Goal คือเป้าหมายระยะยาว เป็นเป้าหมายที่ควรจะต้องเป็นจริงภายใน 10 ปี หยิบกระดาษมา 3 แผ่น เขียน SML ไว้บนหัวกระดาษอย่างละ 1 แผ่น แล้วลองจำแนกดูว่าเป้าหมายทั้ง 30 เป้าที่คุณเขียนลงไปนั้นตกอยู่ในแผ่นไหน S M หรือ L สมมติว่าคุณเขียนเสร็จแล้ว ลองดูสิครับว่ากระดาษทั้ง 3 แผ่นนั้นสมดุลกันไหม ถ้าเป้าหมายส่วนใหญ่ของคุณเทมาที่กระดาษแผ่น L แสดงว่าคุณเป็นคนที่ยังไม่ค่อยมั่นใจว่าจะได้ไหม เพื่อความสบายใจก็เลยเลื่อนเป้าหมายออกไปไกลๆก่อน แต่ถ้าเป้าหมายส่วนใหญ่ของคุณเทมาที่กระดาษแผ่น S แสดงว่าลึกๆแล้วคุณยังนึกไม่ออกว่าชีวิตนี้คุณอยากมีชีวิตแบบไหน ลองปรับมันใหม่ให้สมดุลครับ สมมติว่าคุณปรับมันใหม่แล้ว ทีนี้สนุกละครับ เลือกสีเป้าหมายที่คุณคิดว่าเร้าใจคุณที่สุดจากกระดาษแผ่น S ซึ่งจริงๆมี 10 เป้าหมาย เลือก 3 เป้าหมายที่คุณคิดว่าเร้าใจคุณที่สุดจากกระดาษแผ่น M ซึ่งจริงๆมี 10 เป้าหมาย เลือก 3 เป้าหมายที่คุณคิดว่าเร้าใจคุณที่สุดจากกระดาษแผ่น L ซึ่งจริงๆมี 10 เป้าหมาย ตอนนี้เราจะได้ 10 เป้าหมายสุดเร้าใจที่ครอบคลุมทั้งระยะสั้น กลาง ยาว จากนั้นใช้กระดาษอีก 10 แผ่นที่เหลือที่เราเตรียมไว้ เขียนเป้าหมายลงไปเป็นหัวกระดาษ 1 แผ่นต่อ 1 เป้าหมาย เช่น เขียนบนหัวกระดาษว่า บ้านที่มีสระว่ายน้ำ จากนั้นก็เตรียมตัวสนุกกับการทำ2ขั้นตอนคือ 1. เขียนบรรยายรายละเอียดลงไป เอาให้เต็มที่ครับ ว่าลักษณะของมัน รูปร่าง สีสัน ทรวดทรง กลิ่น เสียง อะไรต่างๆของมันเป็นยังไง ยิ่งละเอียด ยิ่งดี เช่น อยากได้บ้านที่มีสระว่ายน้ำอยู่หน้าบ้าน สระว่ายน้ำยาว 20 เมตร เป็นสระไร้ขอบ มองเห็นวิวสวยๆ สุดลูกหูลูกตา บ้านมีบริเวณกว้างขวาง มีสนามหญ้าเดินเล่น ร่มรื่น เงียบสงบ 2. เขียนตอบให้ได้ว่าทำไมเราต้องได้ในสิ่งนั้น สิ่งนี้ เช่น ชอบว่ายน้ำมาก ไม่ชอบว่ายรวมกับคนอื่น ชอบออกกำลังกาย คำตอบของคำถามนี้ จะทำให้เป้าหมายของเรา มั่นคงว่าสิ่งที่เราอยากได้นั้น มันเป็นแค่อารมณ์ชั่วคราว หรือเป้าหมายถาวร ถ้าตอบข้อนี้ไม่ได้ หรือตอบได้แต่ไม่หนักแน่น ผมแนะนำว่าให้เลือกเป้าหมายอันอื่นมาแทน เพราะมีแนวโน้มสูงว่าเป้าหมายนี้จะสำเร็จยาก หรือจะลองเก็บไว้ก่อนก็ได้ เผื่อวันไหนหาเหตุผลดีๆ หนักแน่นๆได้แล้ว จึงค่อยยกมันขึ้นมาเป็นเป้าหมายอีกที สมมติว่าคุณได้เป้าหมายที่หนักแน่นมาแล้วทั้ง10เป้า ขอให้จดรวมมันไว้ในแผ่นเดียว ไม่ต้องมีรายละเอียดและเหตุผลแล้ว จะใส่กระดาษเล็กๆที่พกติดตัวได้ จะแปะไว้บนข้างฝาก็ได้ หยิบมันขึ้นมาพิจารณาบ่อยๆ ดูมันเป็นประจำ เพราะเป้าหมายไม่ใช่เรื่องของการเขียนแล้วก็จบเลย แต่มันคือการแก้ไข ปรับปรุง ตรวจสอบตลอดเวลา ว่ามันยังเป็นเป้าหมายที่สำคัญกับเราอยู่ไหม สิ่งที่เราทำวันนี้มันทำให้เราเคลื่อนเข้าสู่เป้าหมายหรือเปล่า ลองทำดูนะครับ อย่าแค่อ่านผ่านๆแล้วก็จบไป สิ่งนี้จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล จำไว้ว่าเป้าหมายจะเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ที่คุณเองจำตัวเองไม่ได้เลย อ้อ แล้วอย่าลืมคุณครูใหญ่ที่ชื่อหนังยางนะครับ มันใช้ควบคุมเราตลอด บวกกับการขอบคุณ ขอให้สนุกกับการเขียนเป้าหมายครับ Day 11 จบไปแล้วนะคะ เรามาต่อ Day 12 กันเลย พี่เป้าอีกที ไม่มีใครอายุเกินกว่าจะตั้งเป้าหมายเพิ่ม และฝันถึงฝันใหม่ๆ C.S. Lewis นักเขียนชาวไอริชเจ้าของผลงานนิตยสารเรื่องดัง Chronicle of Narnia เป็นอย่างไรบ้างครับกับการตั้งเป้าหมาย หวังว่าคงจะสนุกกันนะครับ ผมมั่นใจว่าขนาดยังไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่าการเขียนเป้าหมาย แต่คุณก็จะรู้สึกแล้วว่า นี่ฉันกำลังเปลี่ยนไปจริงๆ ผมอยากจะเพิ่มเติมเรื่องเป้าหมายอีกสักนิด เพราะมันคือเรื่องสำคัญ เป้าหมายของใครก็ของมัน ไม่มีถูกผิด คุณจะเขียนอะไร ยังไง มันก็เรื่องของคุณ แต่มันจะดีกว่าไหม ถ้ามีคำแนะนำว่า เป้าหมายที่ดี ดีในที่นี้หมายถึง มีโอกาสสำเร็จสูง คำถามก็คือ เป้าหมายที่ดีนั้นต้องตั้ง และต้องทำอย่างไร อันดับแรก เป้าหมายที่ดีนั้นต้อง ชัดเจน เจาะจง เช่น ถ้าเขียนว่าอยากได้รถหรูๆสักคัน แต่ไม่แน่ใจว่ารุ่นไหน สีอะไร ราคาเท่าไหร่ มันก็ยากที่จะได้มา เพราะฉะนั้นต้องเจาะจงอย่างชัดเจนไปเลยครับ ถ้าหารูปได้ให้เอารูปมาติดข้างฝาไปเลย ยิ่งภาพในหัว ภายในใจเราชัดเจนเท่าไหร่ มันยิ่งเป็นจริงเท่านั้น ก่อนหน้าที่หนังสือ งานไม่ประจำทำเงินกว่า จะวางแผง ผมเห็นภาพชัดเจนมาก ว่ามันจะเป็นเบสเซลเลอร์ ขายดีระดับประเทศ ผมถึงขั้นไปมองชั้นจัดอันดับหนังสือขายดีที่ร้านหนังสือ แล้วจินตนาการว่าหนังสือผมอยู่ที่อันดับหนึ่ง มองจนภาพในหัวผมชัดเจนมาก แล้วก็อย่างที่หลายคนรู้ งานไม่ประจำทำเงินกว่า กลายเป็นหนังสือขายดีมาก ติดอันดับหนึ่งยาวนานหลายเดือน สรุปว่าฝันต้องชัดเจนครับ อันดับที่ 2 ที่จะทำให้เป้าหมายนั้นเป็นเป้าหมายที่ดีก็คือ ต้องมีระยะเวลาจำกัด เช่น ถ้าเขียนว่าอยากได้ BM Series 7 แต่ไม่รีบ เมื่อไหร่ก็ได้ ผมเกรงว่ามันจะเป็นชาติหน้าตอนบ่ายๆถึงจะได้ เน้นๆไปเลยครับว่าเมื่อไหร่ วัน เดือน ปีไปเลย มันถึงจะสะใจ ยิ่งละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดี บางคนกลัวอีกว่า แล้วถ้าไม่ได้ตามนั้นจะทำไง ก็ไม่ต้องทำไงครับ เพราะประเด็นคือเราต้องการให้จิตเราตั้งเป้าแบบมีพิกัดที่แน่นอน ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าพลาดเป้า ก็จะพลาดไปไม่มาก แต่ถ้าไม่ระบุหรือระบุไว้กว้างมาก มันก็จะมีแนวโน้มผัดออกไปเรื่อยๆ แล้วก็ยอมแพ้ไม่เอาก็ได้วะ ไปในที่สุด อันดับที่ 3 ที่จะทำให้เป้าหมายนั้นเป็นเป้าหมายที่ดีก็คือ ท้าทายกำลังดี เป้าหมายที่ไม่ท้าทายเลย รู้อยู่แล้วว่าทำได้แน่ ไม่รู้ว่าเราจะตั้งเป้าหมายแบบนั้นไปทำไม ผมคิดว่ามันเหมือนการหลอกตัวเองมากกว่า ไม่กล้าฝันใหญ่ เพราะกลัวตกลงมาเจ็บ ก็เลยตั้งเป้าที่คิดว่าทำได้แน่ๆ จะได้ไม่เสียเชิง เช่น เดิมทีมีน้ำหนัก 80 กิโลกรัม แล้วตั้งเป้าว่าจะลดน้ำหนักให้เหลือ 79 กิโลกรัม ผมว่าอดข้าวสักมื้อ หรือท้องเสียสักวันหนึ่ง มันก็ลดลงแล้วมั้งครับ ตรงกันข้าม ใครจะรู้ว่าการตั้งเป้าหมายที่ใหญ่เกินไปสำหรับตัวเอง แบบนี้ก็ใช่ว่าจะดี เพราะมันจะยิ่งทำให้เราขาดความมั่นใจ เวลาที่ทำไม่ได้ตามเป้าหมาย ซึ่งมันก็มีโอกาสสูงมาก เช่น เป้าหมายคือ อยากเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ จะได้นั่งเครื่องบิน Air Force One มันก็เป็นไปได้นะครับ ไม่ได้อยากจะพูดทำลายฝันซะทีเดียว แต่เส้นทางมันยาวไกลเหลือเกิน แถมมันยังคือการหลอกตัวเองให้รู้สึกดีอีกแบบ ว่านี่ไง ฉันมีเป้าหมายใหญ่แล้ว มนุษย์นั้นยากแท้หยั่งถึงจริงๆครับ คำถามต่อมา แล้วแค่ไหนถึงเรียกว่าท้าทายกำลังดี ตอบว่าไม่มีเครื่องวัดหรอกครับ ของแบบนี้คุณต้องถามหัวใจตัวเอง แบบไม่หลอกตัวเอง นั่นแหละครับ คือคำตอบ อันดับที่ 4 ที่จะทำให้เป้าหมายนั้นเป็นเป้าหมายที่ดีก็คือ หลากหลายและยืดหยุ่น ขออธิบายยืดหยุ่นก่อนครับ ถ้าเป้าหมายเราคือการได้ไปเที่ยวเชียงใหม่ มันก็มีหนทางหลายวิธีที่จะไปถึงเชียงใหม่ เช่น นั่งเครื่อง ขับรถ นั่งรถทัวร์ ขี่มอเตอร์ไซค์ พายเรือ วิ่ง หรือเดิน แต่ถ้าเราไปจำเพาะเจาะจงมันมากๆว่าจะต้องนั่งเครื่องไปเท่านั้น จริงๆมันก็ดีนะครับ แต่ไม่ค่อยเปิดทางให้เลือกเท่าไหร่ สู้มีทางเลือกหลายๆทางเพื่อไปสู่เป้าหมายดีกว่า เหมือนที่สุภาษิตจีนบอกไว้ว่า วิธีการสลักไว้บนผืนทราย แต่เป้าหมายให้สลักไว้บนหินผา แปลว่า วิธีการเปลี่ยนได้ แต่เป้าหมายห้ามเปลี่ยน เพราะฉะนั้นลองหาเป้าหมายที่ไปถึงได้ด้วยหลายๆวิธี ก็ดีนะครับ เพราะมันจะเครียดน้อยลงและเป็นไปได้มากขึ้น แล้วหลากหลายล่ะ หมายความว่ายังไง ตอบว่าคนเรามีเป้าหมายมากกว่าหนึ่งแน่นอน เพราะฉะนั้นเป้าหมายที่ดีควรจะเฉลี่ยน้ำหนักไปในทุกๆด้านของชีวิต ไม่ควรจะเทมาด้านใดด้านหนึ่ง การงาน การเงิน สุขภาพกาย สุขภาพใจ ครอบครัว ความสัมพันธ์ จิตวิญญาณ เราควรมีเป้าหมายที่กระจายไปตามหัวข้อต่างๆเหล่านี้ โทนี่ โรบิน นักสร้างแรงบันดาลใจแถวหน้าของโลก อธิบายเรื่องนี้ไว้ได้ดีมาก เขาบอกว่าหัวข้อต่างๆเหล่านี้เหมือนการประกอบกันเป็นแกนของล้อรถ ถ้าด้านใดด้านหนึ่งมันมากไป ในขณะที่อีกด้านก็น้อยไป มันก็จะเหมือนล้อรถที่ไม่กลม เบี้ยวไปมา ยากที่จะขับเคลื่อนชีวิตไปข้างหน้าได้อย่างสมดุล ลองตรวจสอบเป้าหมายของคุณดูสิครับ ว่ามีครบทุกหัวข้อไหม บางทีเราอาจจะบ้างานเกินไป บางทีเราอาจจะลืมใส่ใจครอบครัว บางทีเราอาจจะลืมใส่ใจเรื่องเงิน บางทีเราอาจจะลืมนึกถึงความเงียบสงบของจิตใจ ลองตรวจสอบเป้าหมายอีกทีครับ อันดับสุดท้ายที่ผมคิดว่าจะทำให้เป้าหมายนั้นเป็นเป้าหมายที่ดีก็คือ เป้าหมายที่ทำเพื่อคนอื่น เร้าใจกว่า ยังจำที่ผมบอกเมื่อวานได้ไหมครับ เป้าหมายที่เราเขียนนั้น นอกจากจะลงรายละเอียดให้ชัดๆแล้ว เรายังต้องเขียนเหตุผลกำกับด้วยว่าทำไมเราถึงอยากไปให้ถึงเป้าหมายนั้น คำว่าทำไมสำคัญมากๆ ต่อการที่เราจะบรรลุเป้าหมายหรือไม่ครับ และใครจะว่าคนเราสมัยนี้เห็นแก่ตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ผมเชื่อในความดีของมนุษย์เสมอครับ ความต้องการสูงสุดของเรานั้นคือการทำเพื่อผู้อื่น ผู้อื่นในที่นี้อาจจะเป็นลูกของเรา พ่อแม่ของเรา กลุ่มเพื่อนของเรา โรงเรียนของเรา หมู่บ้านของเรา ประเทศชาติของเรา หรือโลกของเรา เราจึงมักจะได้เห็นคนที่ทำเพื่อส่วนรวม ทำไมเขาช่างมีพลังเหลือเกิน ในขณะที่คนที่ทำเพื่อตัวเองมีสิทธิ์สูงที่เจออุปสรรคอะไรก็จะยอมแพ้ง่ายเกิน อย่างไรก็ตาม เราไม่จำเป็นต้องเป็นวีรบุรุษ วีรสตรี ไม่ถึงขนาดต้องมีอุดมการณ์ เป้าหมายจึงจะสำเร็จ เอาแค่ทำเพื่อคนอื่นๆ ใกล้ๆตัวก็ถือเป็นเหตุผลที่มากพอแล้ว ทำเพื่ออนาคตของลูก ทำเพื่อจะได้ให้พ่อแม่ภูมิใจ ทำเพื่อสร้างครอบครัวกับคนที่เรารัก เท่านี้ก็แน่นปึกในเหตุผลแล้วครับ ลองกลับไปตรวจสอบเป้าหมายของคุณดูอีกครั้ง แล้วปรับมันอีกทีครับ เป้าหมายจะค่อยๆเปลี่ยนคุณ และคุณเองก็จะต้องเปลี่ยนตัวเอง เพื่อให้คู่ควรกับการได้มา ซึ่งเป้าหมายนั้นด้วย มาครับ มาเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่กัน วันนี้ก็ขอจบ EP 5 ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนคงจะกลับไปลองเขียนเป้าหมายกันดูนะคะ โอเคไหม และอย่าลืมความสมดุลของเป้าหมายนะคะ เพราะชีวิตเราไม่ได้มีเพียงแค่ด้านเดียวเนอะ เราควรจะมีครบทุกด้าน มันถึงจะสมดุลและก็มีความสุขจริงๆ โอเค วันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ